ดวงใจจอมกระบี่ มีกรดฟ้าแม่ฉัน
ในเทียบเชิญวันนี้ ก็ไม่ได้ระบุ ว่าใครคือผู้รับตำแหน่ง หากท่านพ่อเปลี่ยนใจตอนนี้ ก็ยังไม่สาย
เรื่องนี้พูดกันมาหลายครั้งแล้ว ข้าบอกว่าเจ้าต้องเป็นประมุข มันก็ต้องเป็นเจ้า
ท่านพี่ ข้ารู้ดี ที่ผ่านมา อาเฟยออกท่องยุทธภพไม่ยอมกลับบ้าน ก็เพราะไม่อยากแย่งตำแหน่งจากอาฟง
ท่านพ่อ พี่ใหญ่แม้พลั้งพลาดฝึกวรยุทธ์ไม่สำเร็จ แต่ก็มีความเฉลียวฉลาดรอบรู้ หากทุกคนให้การสนับสนุน ลูกเชื่อว่าพี่ใหญ่ จะพาสำนักคุ้มภัยพยัคฆ์เมฆาของเราไปได้แน่นอน ท่านพ่อโปรดทบทวนด้วย
ท่านพ่อ ในเมื่ออาเฟยไม่ต้องการรับตำแหน่ง แม้ลูกด้วยความสามารถ ลูกขออาสา ทำหน้าที่ประมุขให้ดีที่สุด ท่านพ่อโปรดทบทวนด้วย
เจ้าทั้งสองคนลุกขึ้น
ท่านพ่อ
ไม่ต้องพูดมาก ข้าบอกว่าไม่ก็คือไม่
นี่ก็ใกล้จะได้เวลาแล้ว ทำไมยังไม่มีผู้ใดออกมา
<laughs> งานจะเริ่มโดยไร้ค่าได้อย่างไร
พรรคสุริยันจันทรา ท่านก็มาที่นี่ด้วย
ข้าซ่งซูเสียน ได้ยินฉายากระบี่ไร้พ่ายของจอมยุทธหวังอี้เทียนมานาน วันนี้ ก็เลยใคร่มาขอคำแนะนำ
บังอาจ คิดจะมาก่อกวนในงานมงคล ไร้มารยาทสิ้นดี
มากมารยาท ชีวิตก็ไร้ซึ่งความสนุก ถ้าหากแม่นางส่ง คิดจะหาคู่ประลองยุทธแก้เหงา ตัวข้า น้อมสนอง
วันนี้เป็นวันมงคล หากท่านคิดจะก่อกวน ก็ต้องถามกระบี่ข้าก่อน
ข้ามาหาหวังอี้เทียน แต่ถ้าพวกท่านยังคิดจะขัดขวาง อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจ
ระวัง เข็มเบญจพิษ
ฉีเซิน
วันนี้เป็นวันสำคัญของสหายข้า ขอแม่นางโปรดไว้ไมตรี
เห็นแก่คุณชายฉี ครั้งนี้ ข้าขอตัวลา
ไต้ซือ ท่านจอมยุทธหลี คุณชายหลิน ท่านหลี่หยวน
กระบี่ไร้พ่าย ยกไร้ตำหนิ ที่ใดมีหวังอี้เทียน ที่นั่นย่อมต้องมีฉีเซิน ถูกไหม
ข้ากับอี้เทียนเป็นสหายรัก ข้าย่อมต้องมา
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
มีเรื่องอะไร
ตอนนี้มีคนบุกรุกเข้ามาทำร้ายคนของเรา คาดว่าเข้ามาจงใจก่อเรื่องแน่ๆ
เจ้าเป็นใคร เจ้าลักลอบเข้ามาแถมยังทำร้ายคน มีเจตนาอันใด
ถามดีๆไม่ตอบ รีบเอาความจริงจากมันให้ได้ ไม่ต้อง ได้เลิกมงคลแล้ว ขังมันไว้อย่างนี้ก่อน เสร็จพิธีแต่งตั้งประมุขแล้ว ค่อยมาสอบสวนมาทีหลัง ไปอาเฟย ไปเข้าพิธีได้แล้ว
ท่านประมุขหวังไห่ คารวะท่านประมุข
คารวะท่านประมุข ข้าขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาเป็นสักขีพยาน การสืบทอดตำแหน่งประมุข ของสำนักคุ้มภัยพยัคฆ์เมฆาในวันนี้ ข้า หวังไห่ ดำรงตำแหน่งประมุขมา35 ปี บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่จะส่งต่อให้รุ่นหลัง ข้าขอแต่งตั้ง ให้หวังอี้เทียนลูกชายของข้า เป็นประมุขคนใหม่ ของสำนักคุ้มภัยพยัคฆ์เมฆานับตั้งแต่บัดนี้
ข้า หวังอี้เทียน ประมุขรุ่นที่ 4 จะยึดมั่นในคุณธรรม และรักษาชื่อเสียงของสำนักคุ้มภัยพยัคฆ์เมฆาให้มั่นคงสืบไป
คารวะท่านประมุขหวังอี้เทียน คารวะท่านประมุขหวังอี้เทียน
คุณชายข้าไม่ดื่มสุรา หูสี่ เจ้าอย่าเสียมารยาท
ขอเชิญทุกท่าน ดื่มอวยพรให้กับประมุขหวังอี้เทียน ดื่ม
อวยพรให้ท่านประมุขหวังอี้เทียน
ท่านพ่อ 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 ในสุรามีพิษ
แกว่าหวังไห่จะตายไหม
ไม่รู้อ่ะไม่ตายหรอกมั้ง
คนเขียนชอบจบตอนแบบนี้ตลอดเลยอะคาใจมากเลยเนี่ย
ดูท่าเนี่ยแกจะติดหนักกว่าฉันแล้วนะ ไปอย่ามัวแต่คุยไปวอร์มกันหน่อยมาลืนเนี้ยได้ปีนของจริงแล้ว
งั้นใครขึ้นไปถึงข้างบนก่อนคนนั้นชนะ
ได้ดิมา เอายัง
1 2 3
แกแพ้แน่ลิน
ดาบเดียว ทั้งสองคนตายในดาบเดียว
ใครก็ตามที่ลักลอบเข้ามาที่นี่ แถมยังฆ่าคน พานักโทษออกไปโดยไม่มีใครรู้เห็น ฝีมือต้องไม่ธรรมดา
อีเทียน เรื่องนี้มีเบื้องหน้าเบื้องหลังซับซ้อน เจ้าจักประมาทไม่ได้
<coughs>
ท่านพี่
เจ้าเด็กคนนั้น ข้าคุ้นหน้ามัน แต่นึกไม่ออกว่าเคยเห็นที่ไหน
ลูกกำลังให้คนตามล่าตัวมันอยู่ ท่านพ่อไม่ต้องกังวล
มันอายุยังน้อย ถึงกับเสี่ยงตาย เข้ามาวางยาพิษ คาดว่าต้องมีคนหนุนหลัง ถึงกล้าทำเช่นนี้ สุดท้ายมันหนีไปได้ ถ้าไม่อย่างนั้น เราคงได้รู้ว่าใครส่งมันมา โจรดอกไม้แดง มันต้องการอะไร
มันว่าท่านพ่อถูกพิษแมงมุมดำ หากต้องการยาแก้พิษ ให้ไปพบพวกมัน
อาจจะเป็นแผนหลอกลวงของมันก็ได้
ทางเดียวที่จะรู้ คือต้องไปตามนัด คืนพรุ่งนี้ ที่ผาชิงดาว